สถานีวิทยุสราญรมย์ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
တရားမေးလားဟိုတော့ငါတော့နေဘွာ
ตอตาชิมยามิงกลาวาชิน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกับรายการเรียนภาษาเมียนมากันเถอะอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมียนมาสกาตีนจาโซ กับเราสองคน
ครับ
ค่ะ ดิฉันชุติมาชูรอด ผู้ดำเนินรายการและโกเอ็ม
ครับผมภานุวัฒน์ลักษณาวงศ์นะครับหรือโกเอ็มนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็เจอกับเราเช่นเคย
ค่ะ
นะครับวันอังคารนะครับ
ทุกวันอังคารเวลา
สี่สี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่ง
นะคะ
นะครับทาง เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า kHz นะครับแล้วก็ท่านสามารถดูรับชม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ย้อนหลังได้นะครับทาง YouTube saranrom radio
ค่ะ
นะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณ นะครับ
เอ่อ เพื่อนๆนะคะ คุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาชมในรายการทั้งในเวลาที่เราออกอากาศนะคะ จากที่ไกลๆแล้วก็ เอ่อ มาย้อนหลังดูใน YouTube นะคะ
ครับ
ซึ่งก็มีเป็นจำนวนมากก็ขอขอบพระคุณจริงๆค่ะ
ครับ แล้วก็ขอข้อคอมเมนต์หรือข้อติชมมาบ้างก็ได้
ค่ะ ค่ะ นะคะ ใช่ค่ะเข้าไปใน
นะครับ
saranrom Facebook นะคะ
ครับ
ค่ะ saranrom Radio Facebook เขียนติชมได้นะคะ จะทำให้เราได้ปรับปรุงรายการของเรา
ครับ
นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ โกเอ็มวันนี้โกเอ็มจะมีเรื่องที่มา บอกเล่ากัน
ใช่ครับ
เต็มๆเลยใช่ไหมคะ
ใน ประเทศเมียนมาตอนนี้อยู่ในช่วงของกำลังหาเสียงเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะว่าจะมีการเลือกตั้งในวันที่ แปด พฤศจิกายน
ค่ะ วันนี้ก็วันที่สาม
นะครับ ใช่ฮะ
แล้วนะคะ วันนี้วันอังคารที่สามแล้ว
นะครับ
อ้าว สาม สี่ ห้า โอ้ย ก็ไม่กี่วันแล้วสิ
ไม่กี่วันแล้วครับ จะเป็นการเลือกตั้งในเมียนมานะครับจะดูว่าระบบประชาธิปไตยในประเทศเมียนมาในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อื้อหืออยากกระพริบตาเลยนะคะ
อ่า
อันนี้ น่าจับตามองมากเลยค่ะ
ครับ
ในโกเอ็มมีอะไรมาเล่า
ก็จะย้อนไปก่อนนะครับว่า
ค่ะ
อ่า การเลือกตั้งครั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
อือหือ
นะครับ ที่มีการเลือกตั้ง
ห้าสิบเอ็ด
นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า พรรค ยู เอส ดี พี นะครับหรือ Union Solidarity and Development นะครับ
ค่ะ
ชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย
โอ้
นะครับ
ว้าว
ซึ่งคิดเป็น เจ็ดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
คว้าเก้าอี้ในสภาไปถึง แปดร้อยแปดสิบสาม ที่นั่งนะครับจากทั้งหมด
อือหือ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ที่นั่ง
อ๋อ
นะครับ ส่วนอื่นๆนะครับก็จะมีพรรคเล็กๆน้อยๆอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่สองก็คือพรรค Nationality Unity Party
ค่ะ
หรือ เอ็น ยู พี
ค่ะ
นะครับได้ที่นั่งไป หกสิบสาม ที่นั่งนะครับตามมาด้วยพรรคการเมืองไทยใหญ่
ค่ะ
นะครับพรรคเสือเผือก
ฮะฮะ
และพรรค พรรคการเมืองยะไข่
ค่ะ
นะครับแล้วก็พรรค เอ็น ดี เอฟ นะครับซึ่ง
ค่ะ
เอ็น ดี เอฟ เนี่ยเข้าใจว่าแยกตัวมาจาก เอ่อพรรคขององซานซูจี
อ๋อ ค่ะ
นะครับตอนเมื่อปี ห้าหนึ่ง นะครับซึ่ง
อือฮึ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพรรคขององซานซูจีเนี่ยได้คว่ำบาตรไปไม่เข้ารับการเลือกตั้ง
อ๋อ ค่ะ
นะครับก็เลยไม่ได้มีอยู่ในสภา
ค่ะ
นะครับซึ่งในปีนี้
อือฮึ
มันมีมีพรรคการเมืองทั้งหมดที่ จะเข้าลงรับเลือกตั้งเนี่ยเก้าสิบสองพรรคการเมือง
โอ้โหเก้าสิบสองแล้วเหรอคะ
นะครับ ครับ
โอเค
ซึ่งอย่าลืมว่าในในในประประเทศเมียนมาเนี่ยมีหลายเผ่าพันธุ์
ค่ะ
ใช่ไหมคาดว่าน่าจะเป็นสักแปด แปด เก้าเผ่าป่ะ
ค่ะ อาจจะมากกว่านั้น <laughs> ค่ะ
ใช่ นะครับ แล้วก็ อย่างที่เราเข้าใจว่าตอนนี้มันมีพรรคใหญ่อยู่สองพรรค
ค่ะ
นะครับที่จะลงรับการเลือกตั้งในปีนี้นะครับก็คือพรรคเดิมก็คือพรรคสหภาพและการพัฒนาหรือ
ค่ะ คือ
ยู เอส ดี พี นะครับซึ่ง
อือหือ
เข้าใจว่าเป็นพรรคทหารแล้วก็ราชการ
พรรคแรกที่กล่าวถึงเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ลองพูดภาษาอังกฤษอีกทีสิคะ U
ยู เอส ดี พี ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ย่อมาจาก
Union Solidarity and Development Party
อ่าฮะ โอเค
ยู เอสดี พี
ยู เอส ดี พี ค่ะยูเอส
ครับ
ดี พี นะคะพรรคแรกค่ะ
อีกพรรคหนึ่งก็เป็นพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย
ค่ะ
นะครับหรือเรียกว่า National League for Democracy
ซึ่งใช่พรรคที่สองเมื่อกี้หรือเปล่าอ๋อค่ะ
ใช่ เป็นพรรค เอ็น แอล ดี นะครับซึ่งนำโดยนางองซานซูจี
ค่ะ อ๋อฮะฮะ
นะครับ เดี๋ยวเรามาเราจะมาดูแต่ละพรรคนะครับว่ามันมีการก่อตั้งมายังไงบ้าง
โอเค
นะครับพรรคแรกนะครับพรรคสหสามัคคีและการพัฒนาเนี่ยหรือ
ค่ะ
ยู เอส ดี พี เนี่ย เป็นพรรคการเมืองในพม่าที่ก่อตั้งโดยพลเอกเต็งเส่ง
อืม ค่ะ
นะครับได้รับการรับรองโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งพม่าเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายนคริสตศักราช สองพันสิบ นะครับโดยมีที่มาจากสมาคมสหสามัคคีและการพัฒนา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นสมาคมพลเรือนพลเรือนอาสาเพื่อการสังคมสงเคราะห์นะครับซึ่งก่อตั้งโดยสภาสันติภาพและการพัฒนาแห่งรัฐ
ค่ะ
นะครับภายใต้การนำของพลเอก อาวุโสโสตานช่วย
อ๋อค่ะ
นายพลตานช่วยนั่นเอง
นายพลอูตานช่วยค่ะ
ครับ เพื่อใช้ลงมาเล่นการเมืองตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยเก้าสิบสาม
ค่ะโอ้
นะครับ ซึ่งผู้บริหารพรรคประกอบด้วยอดีตนายทหารหลายคนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งดำรงตำแหน่งในคณะรัฐบาลพม่า
ในปัจจุบันเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ และได้ลาออกจากตำแหน่ง คือท่านเป็นทหารมาก่อน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ลาออกจากตำแหน่งก่อนที่จะมาเป็นสมาชิกพรรค
ค่ะ ค่ะ
นะครับ โดยมีอู้เต็งเส่งเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรค
อ่าค่ะ
นะครับซึ่งปัจจุบันที่ทำการพรรคเนี่ยอยู่ที่กรุงเนปิดอร์
ค่ะอ๋อนี่คือพรรคแรกนะคะ
ใช่ครับ
พรรคยู เอส ดี พี
ใช่
ค่ะซึ่งขณะนี้ก็เป็นพรรครัฐบาลอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่เคยชนะอย่างถล่มทลายมานะคะคราวนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ใช่
น่าจับตามองนะคะพรรคที่หนึ่งอ่าพรรคที่สอง
พรรคที่สองนะครับ พรรค เอ็น แอล ดี
ค่ะ
นะครับ หรือ National League for Democracy
ค่ะ
นะครับ เอ่อ เป็นพรรคการเมืองในพม่านะครับ ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยานะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ
ค่ะ
เพื่อต่อต้านสภาฟื้นฟูระเบียบและกฎหมายแห่งรัฐนะครับ ซึ่งเข้ามายึด ยึดอำนาจโดยทหารในสมัยนั้น
ค่ะ
นะครับ ทำให้เกิดการจลาจลในประเทศเมียนมาหลายเมืองนะครับผู้ก่อตั้งก็รู้จักกันดีว่าเป็นองซานซูจี
อืม อืม อ๋อค่ะ
นะครับ และติ่นจู เคยเคยได้ยินไหมฮะ
อือฮึ
อีกชื่อหนึ่ง
ตินจูนี่คือคือองซานซูจีเหรอคะ
เขาเขา
ไม่ใช่
เขากล่าวว่าเป็นนางองซานซูจีและติ่นจู น่าจะเป็นสอง
อ๋อ
สองคนอยู่
ค่ะ
นะครับ ตอนนั้น
โอเคโอเค
นะครับ ซึ่งหลังจากที่นางองซานซูจีเนี่ยโดนจับเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ครับ
ค่ะ
ก็องซานซูจีเนี่ยได้แยกตัวออกไปเมื่อเดือนธันวา สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ทางพรรคส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งในการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อเดือนพฤษภา
อ๋อ
สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นนะครับ แล้วก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ
ถูกจับสองพันห้าร้อยสามสิบสองถูกจับ
ใช่ครับ
แต่แยกตัวสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
ใช่
อ๋อค่ะ
นะครับ แล้วก็มีการเลือกตั้งเมื่อปี
นะคะ
สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
อ่านั่นน่ะสิคะ
นะครับ แล้วก็เป็นฝ่ายชนะนะครับได้สามร้อย
อ๋อของของของพรรคองซานชนะแต่องซานถูกจับ
ใช่ฮะใช่ อ่า
โอเคใช่โอเคค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูเรื่องกันว่าเป็นยังไง
ค่ะค่ะ
นะครับ เป็นฝ่ายชนะแล้วก็ได้ สามร้อยเก้าสิบสอง จาก สี่ร้อยแปดสิบห้า ที่นั่ง
ค่ะ
นะครับ ทำให้คณะทหารเนี่ยไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งในสมัยนั้น
อืม อ๋อในสมัยนั้นนะคะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จนถูกคณะปราบปรามจนแทบไม่เหลือสมาชิกพรรคเดิม
โอ้น่าสนใจ อืม
นะครับ ทางพรรคก็เลยได้รับการผ่อนผันให้มีการประชุมได้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ค่ะ
นะครับ และต่อมาในปี สี่สาม
ค่ะ
ก็พรรคก็ถูกสั่งปิด
โอ้ปิดเลยสี่สิบสามนี้ก็ห้าสิบแปดนะคะโอเค
ครับ อ่า นะครับ ซึ่งในพอ
สิบกว่าปีมาแล้ว
ใช่พอปี
อือฮึ
ห้าสาม เนี่ย เอ่ออย่างที่กล่าวไปแล้วว่าพรรคพรรค เอ็น แอล ดี เนี่ยประกาศคว่ำบาตรการเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับโดยไม่ส่งผู้สมัครเข้าร่วมทำให้พรรคเนี่ยถูกยุบนะครับตามเงื่อนไขในรัฐธรรมนูญฉบับล่าสุด
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะครับ ทำให้สมาชิกพรรคส่วนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยแยกตัวออกไปก่อตั้งพรรคใหม่ที่ชื่อว่า
ค่ะ
National Democratic Force หรือพรรค
ค่ะ
เอ็น ดี เอฟ ที่กล่าวไปแล้ว
อ๋อ เอ็นดีเอฟ
นะครับ แล้วก็
คือแยกมาจาก เอ็น ดี แอล
ใช่เอ็นแอล
เอ็นแอลดี เอ็นแอล
ดี
ดี มาเป็น เอ็น ดี เอฟ โอเคค่ะ
ใช่ นะครับ
อือฮึ
ก็ประวัติสองพรรคสองพรรคใหญ่ประมาณนี้
โอ้โห ก็คราวนี้
อย่างเมามัน
ค่ะ คราวนี้ก็คือ เอ่อ เอ็น ดี เอ็น แอล ดี
ครับ
กลับมาใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็ยังเป็นคู่แข่งที่สำคัญ แต่ว่า เอ่อ ยังไงก็ตาม ดอองซานซูจีก็จะ จะเป็นหัวหน้า
หัวหน้าพรรค
เป็นหัวหน้าพรรค
ครับ
แต่จะได้รับเลือกมาเป็นประธานาธิบดีไม่ได้ใช่ไหมคะ
อ่ามีเงื่อนไข
มีเงื่อนไขนะคะคุณผู้ฟัง
ของเขาอยู่
เพราะ เพราะอะไรคะ
เออรู้สึกว่าจะมีแฟน
มีสามี
สามีเป็นชาวต่างชาติ
ค่ะเป็นชาวต่างชาติ เป็นชาวอังกฤษใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ นะคะ ก็กฎหมายรัฐธรรมนูญของพม่า ของเมียนมายังยึดมั่นนะคะ
เขียนไว้
คือผู้ที่ขึ้นมาเป็นตำแหน่งประธานาธิบดีนะคะ
ครับ
ก็จะต้องไม่ใช่แต่งงานกับชาวต่างชาติไม่ได้นะคะ ต้องเป็นชาวเมียนมานะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะทำให้ดอองซานซูจี แม้จะได้รับเลือกตั้งเยอะนะคะ แต่ตัวเธอเองก็จะไม่ได้เป็นประธานาธิบดีถูกไหมคะ อย่างนี้ถูกไหมคะ
ถูก ครับ
แต่ก็มีคนอื่นใช่ไหมคะ ตัวแทนในพรรค
ครับ
นะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้
เออมีบทวิเคราะห์บทหนึ่งอะครับว่าเออมีสองพรรคนี้ใช่ไหมฮะสองพรรคใหญ่ในในพรรคการเมืองในเมียนมาเนี่ยครับซึ่ง
ค่ะ
ยู เอส ดี พี เนี่ย
อือฮึ
เขาเขาก็จะมี generation ต่อไปในการที่จะมาดูเพราะว่าเป็นรัฐบาลที่มาจากทหารด้วยแล้วก็รัฐเป็นเอ่อเขาเรียกว่าข้าราชการด้วย
อ๋อ ค่ะ
ในเมียนมานะครับแต่มาดูในฝั่งของ เอ็น แอล ดี ที่นำโดยเอ่อองซานซูจีนะว่า
อือฮึ ค่ะ
generation ต่อไปที่จะมามาสืบทอดเจตนารมณ์ตรงเนี้ยยังไม่ได้เห็นชัดเจนในตอนนี้ว่า
อือฮึ อ๋อค่ะ
จะเป็นใคร
ว่าจะเป็นใครใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ งั้นก็อย่ากระพริบตา ต้องจับตามองนะคะ วันที่ แปด พฤศจิกายนนี้ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ นะคะ วันนี้ก็ โกเอ็ม จัดเต็ม
จัดเต็มครับ
สำหรับเรื่องเกร็ดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย
การเลือกตั้ง
เกร็ดใหญ่ด้วยนะคะ เกี่ยวกับการเมืองพม่านะคะ
ครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณโกเอ็มมากเลยนะคะ ทำการบ้านมาหนักมากนะคะ
ครับ
ทีนี้กลับมาดูในส่วนของดิฉันบ้างเออ
อืม
ของดิฉันก็กิจกรรมในเมืองไทยนะคะ อืม นี่ก็เดือนพฤศจิกาแล้ว
ครับ
นะคะ เราก็อีกไม่กี่วันก็จะถึงเดือนธันวาคม อ่า
เป็นวันสำคัญของปวงชนชาวไทยเหมือนกัน
เป็นวันสำคัญ ใช่สำคัญมากๆนะคะ
นะครับ
ก็คือวันพ่อนะคะ
พ่อ
วันพ่อเมื่อเดือนสิงหาเนี่ยค่ะ คุณผู้คุณฟังคงจำกันได้ เราก็ได้มีวันแม่นะคะ วันแม่ทั่วๆไปก็ อ่า อเมแม่นะคะ อเมแปลว่าแม่ วันแม่ก็คืออเมมยาเน จำกันได้ไหมคะ อเมมยาเนนะคะ แล้ว วันที่ สิบสอง สิงหาตอนนั้นเราก็เป็นวันพระราชสมภพของเอ่อ
ครับ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เราก็เรียกว่ามิพยาจี แยะมวยเน อ่าฮะ ใช่ไหมคะ
ครับ
วันเกิดของพระราชินีมิพยาจี้นะคะ แล้วเราทำอะไรกันนะ โกเอ็มก็
ตอนนั้นไปร่วมกิจกรรม Bike for Mom ครับ
ใช่ค่ะ Bike for Mom
ปั่นเพื่อแม่
ค่ะ ปั่นเพื่อแม่อเมอัตเตสเบงซีจาโซ
ครับ
นะปั่นจักรยานเพื่อแม่สเบงก็จักรยานซีปั่นนะคะ
จาโซด้วยกัน
จาโซกันเถอะนะคะด้วยกันเถอะ
ครับ
แล้ว ก็มีคำที่เราเรียนไปแล้ว ทรงพระเจริญ
ครับ
นะคะสำหรับ สมเด็จพระนางเจ้าเราก็บอกว่ามิพยาจีแต่ดอยาจอเชบาเซ
ครับ
จำได้ใช่ไหมคะเคยได้ยินอีกครั้งนะคะมิพยาจี แต่ดอยาจอเชบาเซ ก็คือขอให้พระองค์
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญอายุยืนหมื่นปีนะคะก็
ครับ
ทีนี้พอมาเดือนธันวาก็วันพ่อ
ครับ
นะคะ วันพ่อพ่อก็คืออเพ นะคะแม่อเมพ่อเรียกว่าอเพ ถ้าวันพ่อโดยทั่วไป เราก็จะบอกว่าอเพมยาเน
อือฮึ
นะฮะแต่สำหรับวันพ่อซึ่งเป็นพ่อหลวง
ครับ
นะคะเป็นวัน ทรงพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะของในหลวงเราก็จะ เรียกกับ ในหลวงว่า ชินบยินมินเมจี นะคะ ซึ่งหมายถึงว่าพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ด้วยคุณความดีนะคะชินบยินมินเมจีนะคะ แล้ววันเกิดของพระองค์ท่านนะคะวันพระราชสมภพของพระองค์ท่าน เราก็จะบอกว่าชินบยินมินมาจีเยะมวยเน นะคะ ชินบยินมินมาจี แยะมวยเนนะคะ วันพระราชสมภพตรงกับวันอะไรครับโอโกเอ็ม
ห้าธันวาคมครับ
ค่ะ อืม เพราะฉะนั้น ห้า ธันวา ก็คือ December ละ
อ่า
December ละ
งาน
งา ยะเนบา
เย็ดนี่
นะคะ
อือฮึ
วันที่ ห้า เราเรียนแล้วก็น่าจะพอจำกันได้
ครับ
เดือน December ละ งา ยะเนบา นะคะ แล้วเราก็จะมากล่าวคำว่าทรงพระเจริญนะคะ
เจริญ
สำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ดิฉันก็จะขอเรียนว่า พูดว่า ชิน ชินบยินมินมาจีนะคะ ชินบยินมินมาจี พูดถึงในหลวงนะคะ แต่ดอ หมายถึงว่า พระ อายุนะพระชนมพรรษา ยาจอ เกินร้อย เชบาเซ ก็ยิ่งยืนนาน
ครับ
นะคะ รวมกันแล้วก็เป็นชินบยินมินมาจี แตะดอ ยาจอ เชบาเซ ทรงพระเจริญค่ะนะคะ อ้าว ปั่นเพื่อพ่อมีเป้า
มีครับ
ค่ะ คราวนี้โกเอ็มได้ไป
คราวนี้
ร่วมไหมคะ
คือจะติดช่วงวันหยุดหลายวันหน่อยก็คิดว่าน่าจะไปปั่นที่ที่บ้าน
อ้าว
นะครับที่จังหวัดสงขลา
ค่ะ เพราะว่า
นะครับซึ่ง
ทั่วทุกจังหวัดก็จะจัด
ทั่วโลก
ทั่วโลกโอ้ยคราวนี้จัดทั่วโลกเลยนะคะ
ทั่วโลกด้วย นะครับ ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศก็เป็นตัวประสานงานด้วย
อืม ใช
นะค่ รับในสถานกงสุลนะครับแล้วก็
ค่ะ สถานทูตสถานกงสุล
สถานทูตต่างๆนะครับซึ่งก็ได้รับการตอบรับมาแล้วว่าจะมีการปั่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับทั่วโลกด้วยนะครับ
วันที่เท่าไหร่คะ
วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมครับ
สิบเอ็ด ธันวา
เวลาบ่ายสามเป็นต้นไป
ค่ะ
นะครับ
บ่ายสาม แล้วสำหรับประเทศที่เวลา ช้ากว่าวันหนึ่ง
อือฮึ
เราจะเร็วกว่าทางด้านซีกตะวันตกใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วทางนู้นก็
ก็อาจจะมีการการจัดกิจกรรมแล้วก็ส่งภาพมาอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทางกระทรวงการต่างประเทศก็จะเป็นตัวกลางในการประสาน
อ๋อ ค่ะ
การออกสื่อต่างๆอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ ก็นับว่าเป็นวันที่ยิ่งใหญ่อีกวันหนึ่งนะคะ ยิ่งใหญ่มากๆด้วยนะคะ
ใช่ ครับ
ก็ อเพอตเวสเบงซี
จ้า
จาโซนะคะ ปั่นเพื่อพ่อ โอเค ต่อไปนะคะ วันที่ สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ แล้ววันเกิดของคนธรรมดานี้อะไรนะคะ
มวยเน่
มวยนี่นะคะ วันเกิดของคน ทั่วไปพวกเราสุขสันต์วันเกิด
มวยเน่มิงกลาบา
ค่ะ มวยนี่มิงกลาวายังจำได้นะคะ
ครับ
ทีนี้มีงานบุญด้วยโกเอ็มช่วงนี้
ครับ
ค่ะ ก็คืองานบุญนี่ฮัลูปเวนะคะ ฮัลูแปลว่าบุญทำบุญฮัลูปเวแปลว่างานนะคะ แต่ถ้าเป็นงานวัดก็พยาปเวนะคะ
อือฮึ พญาปุเว
พยาปเวนะคะ เราไปทำบุญเราก็บอกว่าฮัลูลกเต นะคะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮะ
โลแด
ฮัลโหลฮัลโหลค่ะฮัลโหล
ฮัลโหล
ลก
โลแด
ลกที่แปลว่าทำ
ครับ
ค่ะทำบุญ
ทำบุญ
ลกแต่ เราเคย ผ่านวันเข้าพรรษามาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เมื่อสักเดือนสิงหากรกฎามั้งคะใช่ไหมคะตอนนี้ก็ออกพรรษาแล้ว
อือฮึ ที่ผ่านมาเนี่ยออกพรรษา
อ่า ออกพรรษาแล้ว ตอนเข้าพรรษาหว่าศูนย์นี่
ครับ
ตอนนี้ออกพรรษาแล้วมันจะมีงานหนึ่งที่กำลัง ทำหลังจากออกพรรษาก็คืองานกฐิน
อือฮึ
นะคะเรามีทอดกฐินใช่ไหมคุณผู้ฟัง
ครับ
ทางเมียนมา
มีไหมครับ
ก็มีเหมือนกันก็มีแต่เขาก็เรียกว่ากระเทงปเวดอกระเทง
กระเทง
กระเทง
กฐิน
กฐิน
อ่าฮะ
คำเดียวกันใช่ไหมเพียงแต่เรากฐินถอสันฐานของเขากระเทงนะคะ
ครับ กระเทง
เออ แล้วดิฉันก็เคยไป ร่วมงานกฐินเมื่อปีที่แล้ว
ร่วมงานบุญที่เมียนมา
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ปีที่แล้วไปเชียงตุงในช่วงเดือนนี้เดือนตุลาคม
อือฮึ
ค่ะ ก็ไปที่วัดแล้วก็กำลังมี เหมือนกับสมโภชกฐินพอดี ก็มีพุ่มกฐินด้วย
อือฮึ
มีเงินแบงค์มีพุ่มเหมือนเสียบตังเหมือนบ้านเราเสียบแบงค์แบงค์
แสดงว่าวัฒนธรรมใกล้ๆกันเลย
ใกล้เคียงกันเหมือนกันเลยค่ะ
ครับ
แล้ว เสียบ มีมีเป็นพุ่มใช่ไหมนึกออกใช่ไหมคะ ก็มีเงินไทยด้วยเงินบาท
อือฮึ
ก็คือว่ามีคนไทยนะคะ นิยมที่จะไปทอดกฐินที่เชียงตุงนะคะก็เห็นทั้งเงินไทยเงินเมียนมาและมีพุ่มกฐินไทยพุ่มกฐินพม่าแล้ววันที่ไปวันนั้นก็คือเขาเลี้ยงพระนะคะทำบุญเลี้ยงพระทั้งวัดเลยทั้งพระทั้งเณร
ครับ
ก็เป็นเป็นร้อยอะค่ะ ก็มีกลองยาวด้วยนะโกเอ็ม
อืม
เสร็จแล้วเขาก็น่ารักมากชาวไทยใหญ่ก็เชิญเราทานข้าว
อืม
อ่าทานข้าวเราก็โอเคทานด้วยเพราะเที่ยงพอดีนะคะลองลอง ก็ปรากฏว่ามีแกง ซุปถั่ว รู้จักไหมฮะ
ถั่ว
แป้ เอ่อแป้ซุปเนี่ยค่ะเออแล้วก็ เอ่อมีหมูเหมือนหมูพะโล้นะคะเหมือนหมูพะโล้ก็อร่อยมีบาลาช่องมีน้ำพริก
เด็ด ครับ
แล้วก็ผัดมะเขือยาวนะคะ
อ่าฮะ
เราก็กินซะเต็มอิ่มมีข้าวเกรียบเหมือนข้าวเกรียบบ้านเราด้วยแหละข้าวเกรียบปลาค่ะนะคะนั่นก็คืองานบุญ
ข้าวเกรียบปลา
ที่ ที่เชียงตุง คาดว่าช่วงนี้ก็น่าจะมีอีกและงานบุญอีกที่หนึ่งที่ที่ฉันอยากไปมากเลยตอนออกพรรษา
ที่ไหนครับ
ที่ทะเลสาบอินเลค่ะ
อินเล
อินเลการ
อือฮึ
อยู่ในรัฐฉานนะคะเป็นทะเลสาบใหญ่และที่นั่นพอออกพรรษาจะมีเทศกาล งานแห่ทางน้ำแห่พระทางน้ำที่วัด พาวดอจี ค่ะก็จะมี มีเหมือนนกกระเวกตัวใหญ่ มากเลยเป็นเรือถ้าบ้านเราเรือสุพรรณหงส์แต่อันโน้นเป็นเรือนกกระเวกแล้วก็จะอัญเชิญพระพระบัวเข็มจากวัดพาวอดูพาวพาวดออูนะคะพาวดออู
ครับ อือฮึ ครับ
เพื่อไปตามบ้านค่ะอันนี้ยังไม่เคยไปแต่หวังว่าคงจะได้ไปสักครั้งหนึ่ง
อยากจะไป
อยากไปมาก
น่าจะจัดทริปไปนะครับเรา
ใช่ค่ะ
<chuckles>
เราก็ เอ๊ะแล้วกฐินเราล่ะคะ กฐินหลวงของกระทรวง
กฐินของกระทรวงการต่างประเทศก็มีเช่นกัน
ค่ะ ใช่ค่ะดิฉัน
นะครับ
ได้ มีรายชื่อนะคะอยู่ใน ผู้ที่จะไปไปร่วมงานกฐินกระทรวง ซึ่งเป็นกฐินหลวงนะคะ
ครับ
กระเทงเนี่ยกระเทงของกระทรวงเนี่ยกระเทงนะคะ
กระเทง
ไม่ทราบว่าเราไปที่วัดไหน วัดเนี่ยพงจีเจ้า
พงจีเจ้า
ค่ะคำว่าวัดพงจีเจ้า ดิฉันจะถามโกเอ็มทราบไหมคะ
อืม
บาปงจีเจ้าเล
เอ่อ
วัดที่เราจะไปทอดกฐินเนี่ยวัดอะไรคะทราบไหมดิฉันยังไม่ทราบเลย
ชัย ชัยพฤกษมาลาราชวรวิหารพงจีเจ้า
อ๋อ วัดชัยพฤกษมาลา
ครับ
ค่ะ พงจีเจ้าอือฮึเป็นวิหารหลวงซะด้วย
อือฮึ ครับ
ค่ะ อยู่ที่ไหนคะ แบมาเล
ตลิ่ง ตลิ่งชันมา
ตลิ่งชันมาค่ะ วัดชัยพฤกษ์มาลาที่ตลิ่งชันนะคะ
ครับ ก็มาต่อเรื่องกฐินพระราชทานของกระทรวงการต่างประเทศ
ค่ะ อีกนิดหนึ่ง
นะครับ
ค่ะ
ก็จะจัดที่วัดชัยพฤกษมาลานะครับ
ค่ะ
ราชวรวิหารนะครับที่ตลิ่งชันกรุงเทพนี่เองนะครับ
ค่ะ ตลิ่งชันค่ะ
ซึ่งจะจัดในวันพุธที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้
ค่ะ
นะครับ ตั้งแต่เวลาบ่ายสองเป็นต้นไป
ค่ะ
นะครับ
วันที่ สิบแปด พฤศจิกา ดิฉัน
ครับ
โดนเวรได้ไปร่วม ก็นับว่าเป็นโชคดีได้ไปทอดกฐิน
ครับ ครับ ถ้าท่านผู้ฟังสนใจเนี่ยสามารถ
กฐินหลวง ค่ะ
ร่วมบริจาคได้
ค่ะ หรือไปร่วมที่วัด
ร่วมบุญก็ได้
นะ น่าจะไปที่วัดได้ด้วยอะค่ะ
นะครับ ครับผม
ค่ะ เวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ที่วัดชัยพฤกษ์มาลา ค่ะ นะคะ บอกบุญค่ะ อ่า กลับมาที่ บทเรียนของเรานะคะ จากครั้งที่แล้ว คงจะได้ทบทวนกันนะคะ เอ่อ เราก็ เรียนถึงเบมาเลแล้วนะคะ เบมาเล เบ ที่ไหนแล้ว นะคะ เบ จุดจุดจุด เล ก็คือ where นั่นเองในภาษาอังกฤษ
Where are you?
Where are you นะคะ Where are you ที่ไหนค่ะ
ครับ
อ่า ดิฉันก็ถามโกเอ็ม โกเอ็ม อาคุเบมาเล
อาคุซัตเอาไซมาบา
ค่ะ อาคุ ตอนนี้เบมาเล อยู่ที่ไหน นะคะ โทร
ตอนนี้ผมอยู่ร้านอาหารครับ
ค่ะ
อือฮึ
เวลาที่เราโทรศัพท์กับเพื่อน เราก็มักจะถามว่า อยู่ไหน อยู่ไหนใช่ไหมคะ
อือฮึ
อาคุเบมาเล เบมาเล อยู่ที่ไหนนะคะ คุณผู้ฟังจำไว้ได้เลยนะคะ จำไว้ใช้ แล้วเวลาเราจะตอบก็ลงท้ายด้วยคำว่ามา
มาบา
มาบา คำว่ามาเนี่ยนะคะ ก็เท่ากับเป็นบุพบท
ครับ
in on at ในภาษาอังกฤษนั่นเอง คือ ที่นะคะ ที่ไหน นะคะ เบมา เล อยู่ที่ไหนนะคะ
อือฮึ โอเค
โอเค อยู่ที่ร้านซาเต้าสายมาบา ร้านอาหารใช่ไหมคะ
ร้านอาหาร
ทีนี้ เอ๊ะ คุณบัญชาวันนี้ไม่ทราบหายไปไหนนะคะ
ครับ
อู้บัญชา อาคุเบมาเล มาตีบูจะมามาตีบู
จะนอมาตีบู
อ่ะฮะโกเอ็มก็ไม่ทราบหายไปสงสัยจะเอ็งมานีเด
ครับ
สงสัยอู้บัญชาจะอยู่ที่บ้านนะคะเอ็งมานีเดแต่ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> อยู่บ้าน
เราก็ อยากจะตอบว่าอคุเบมานแลอยู่ที่ไหนได้อีกโดย ใช้สถานที่
ครับ
แล้วก็ลงท้ายด้วยมาบานะคะ
ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
Central มาบา
ค่ะ อยู่ที่เซ็นทรัล
ครับ เอ็ม บี เค มาบา
ค่ะอยู่ที่ เอ็ม บี เค
อ่าฮะเองมาบา
อยู่ที่บ้าน
ครับ
ค่ะ
เอ่อโยงมาบา
โยงมาบาอยู่ที่ออฟฟิศอย่างเราสองคนนะคะ
ครับเซโยงมาบา
ค่ะ อยู่ที่โรงพยาบาลเซโยงมาบาค่ะ
ครับ ยกชินโยงมาบา
ยกชินโยง มาบาอยู่ที่โรงหนังค่ะอันเน่
โรงหนัง <laughs> ครับผมก็ยกตัวอย่าง
ค่ะ หรืออยู่ที่สถานทูตนะคะ
ตันโยงมาบา
ตานโยงมาบาหรืออยู่ที่ส สถานที่เป็นประเทศก็ได้เมืองก็ได้นะคะ
อืม
เช่น ยังกงมา บาอยู่ที่ย่างกุ้งอาคุเบมาแลโทรศัพท์หาสยามามีมิ ยังยังกงมายังกงมา
อือฮึบางทีมิมิก็ตอบว่าญี่ปุ่นมา
อ่าฮะ ญี่ปุ่นมาใช่
<laughs> ครับ
รู้สึกว่าจะไปญี่ปุ่นมาอยู่นะคะตอนนี้นะคะคุณผู้ฟังคะเดี๋ยวก็กลับมาพบกับเราในครั้งต่อไปแต่ว่าสำหรับวันนี้เต็มๆด้วยเรื่องการเมืองและ
<laughs> ครับ
เรื่องนิดหน่อยเกี่ยวกับการใช้คำพม่านะคะก็ต้องขอลาวันนี้ไปก่อน
ครับ
ค่ะพบกับเราคราวหน้านะคะควินพิวบาชิน
ควินพิมบาคิมยะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ